กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ บ่าวเล่บ้านนาก็ได้พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นป้อมของทหารเนาะด้านหลังที่เป็นสีทองตรงนั้นก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณ ส่วนฝั่งทางโน้นก็จะเป็นวัดโพเนาะแสงไฟ สีแสง ระยิบระยับหลายอย่างตกแต่งเนาะ ตอนนู้น นี่กันในยามค่ำคืนตรงนี้ก็จะมี เรือด่วนเจ้าพระยาเรือสำหรับจัดเลี้ยงงาน สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ จังนั้นบ่าวเล่ก็ได้มีโอกาสได้มาชมมาเที่ยวก็เลยถ่ายเป็นรูปภาพเป็นคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ได้บรรยากาศในยามค่ำคืนของมื้อนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ที่มามื้อนี้ก็มาใน เที่ยวเล่นในลาน เดินออกกำลังกายแถววัดกัลยาณิมิตรนะครับ วัดกัลยาณิมิตรเนาะสวยงามในยามค่ำคืนเดี๋ยวดูวัด หลังใหญ่ๆนั่นก็จะเป็น วิหารหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตซัมปกง เนาะกราบไหว้แล้วเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยส่วนหลายจะเป็นคนจีนมากราบมาไหว้กันศรัทธาในองค์ท่านเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น บรรยากาศไฟตกแต่งโอ้สวยงามพี่น้องเลย วันนี้บ่าวเล่ก็ได้มา เล่นมาเที่ยว แล้วก็เอา ภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศก็สิมืดนิดนึงเนี่ย คู่ใจของบ่าวเล่กันนี่แหละ <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ นี่ นี่แหละนะครับ
ไม่เอาใช่ไหม
บรรยากาศปึ๊บปึ๊บ อืม